สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ ได้เลิกได้ย่ามเลยจ้า ตำแตง ตำแตงจ้าพี่น้องกินตำซัวอยากกินเนาะ กลับเข้าสภาพเดิมแล้ว กินตำแตงจ้า ย่ำแดดดีๆสิพี่น้องกินตำแตงน้ำกัน กินแซ่บๆเผ็ดๆจักหน่อยเนาะ ข่อยจะกินกับอันนี้พี่น้อง อัน หม่ำตับ น้ำตับน้ำตับอะไรครับนั่นน่ะของโคราชจ้ะพี่น้อง เรามากิน พี่น้องจะกินน้ำกันเด้อ มันจะแซ่บบ่ขนาดใด ฝันยาวๆพี่น้อง ฝานสั่นแล้วมันสิเละ อู้ พี่น้องเบิ่งตอนใหญ่ๆ หลายเลยพี่น้อง ตามด้วยเส้นขนมจีนนะคะ ตำก่อนพี่น้องปรุงเครื่องก่อน ใส่ผงวิเศษสองช้อนคือเก่า ช้อนหน่อยเด้อพี่น้องนี่ช้อนหน่อยเด้อ ช้อนหน่อยเด้อจ้าแต่ก็หลายอยู่ ที่ขาดบ่ได้คือ ของดีจ้ะของดีของดี ใส่หลายจักหน่อย เค็มน้ำปลาร้าไม่เป็นไรพี่น้องเบิ้ง ให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกัน สวยจะสัว สมมน้อมเดี๋ยวบ่ได้ใส่น้ำบักขามน้ำพี่น้อง มีแต่ตอนใหญ่ๆ สำคัญตอกซิวได้อันนั่นอัน อัน บักแตงข่อย ตอนใหญ่สำคัญตอกซิว ข่อยบ่สัวหลายพี่น้อง นี่ เดี๋ยวซิมเบิ่ง อืมแซ่บ สิขาดบ่ได้เด้อจ้า ใส่ลงไปใส่ลงไป น้องเบิ่งอู้หลาย ยำเห็ดก็จังหลายยำกินบ่หลายดอก แซ่บจะแซ่บพ่อแม่พี่น้อง แซ่บจ้ะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อจะเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า พี่น้อง กินน้ำกัน อันนี้พี่น้องบ่ เขาเอิ้นหยังน้อภาษาโคราชเอิ้นน้ำตับน้ำตับอีหยังพูดนี่จำน้องนี่แหละเขาก็ไม่รู้ก็จำบ่ได้แล้ว รู้แต่จำได้แต่อันนี้ ตำซั่วขนมจีนตำแตงจ้ะพี่น้อง ตำแตงอันนี้ก็ น้ำตับ หม่ำตับเออเขาจะว่าหม่ำตับตัวเนาะ เขาจะว่าสี่ละหม่ำตับ พี่น้องมาเด้อจ้ะเฮ็ดแล้วก็กินน้ำกัน แซ่บบ่แซ่บกับบัดนี้ล่ะ เอา ก็มันก็เอาซ่อนอันหนึ่งสองอันหนึ่งตัวนี้ เดี๋ยวก็ you give me spoon please
Mm.
บอกผัวไปเอาไม้ เจ้าของหยิบไม้ไว้บ้ามก็หยิบซ้อนมาอันหนึ่งก็หยิบ สองมาสองอันมาสั่นเบิ่งเนาะ พี่น้อง บอกพี่ใหญ่ไปเอาไม้ Thank you very much.
Is phone ready now, Danny?
Yeah, your phone ready. เรามากินน้ำกันได้จ้ะ ก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆก็เฮ็ดตอนแบบนี้ใหญ่แบบอัน นี่เนาะ แตง บ่เฮ็ดตอนน้อยตอนน้อยมันสิเละนะ เฮ็ดตอนใหญ่ๆเอา มันจะมีแนวยำ กินก่อนหน้านี่ น้ำตับน้ำตับอะไรนะ ตับตับตับเติบตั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 บ ห่อน แซ่บพี่น้อง What's wrong with him?
He just quit. He's, he's packed his job up at I T V.
That's not what's wrong. Why why he do wrong?
I don't know. I don't know what. I don't know why.
แซ่บพี่น้อง กินหยังก็บ่แล้วเนาะกินอันนี้แล้วสิแล้ว บ่มีผักพ่อแม่พี่น้อง กินกับอันนี้เอา เผ็ดเสียงบอก บ่มีผัก ตำแตงจะกินกันยังกินมิเป็นผักอยู่แล้วเนาะ เผ็ด เอาน้ำก่อน โอ้ยพี่น้องเผ็ด กินน้ำแล้วก็เผ็ด จะกินน้ำแดงกับเผ็ดก็เก่า แล้วไปพ่อนกากหมู ไปพ่อกากหมูพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิลด ปากว่าตาขยิบ ลดแต่จักมือแล้วมันนี้ลดพระท่านใดซ้ำ กลับบ้านไปกินทุเรียนหลายปวดพี่น้อง มีทั้งคุณและมีทั้งโทษ คุณก็กินเราแซ่บ โทษก็กินเราอ้วน เก่าหมูมันก็ได้เนาะ ว่าแซ่บ เดี๋ยวอันยะอยู่ เนื้อหนึบหนึบ เนื้ออันยะไป อืม เนื้อพร้อมแข็งพร้อมโอ้ยเนาะ กินผู้เดียวได้เนาะพี่น้อง กินบ่หมดดอก กินบ่หมดก็บ่เป็นหยังอยู่นี่มันบ่เสียเนาะ เก็บไปกิน ยามอื่นมื้ออื่น เก็บไปกินมื้ออื่น ก็จะสิเหลือบ่แค่นั้นล่ะ แต่นี่ก็ยังมาสิอิ่มๆจักหน่อยอยู่ เป็นสิอิ่มๆ อิ่มน้ำมันเนี่ยพี่น้องน้ำตับเพิ่นน่ะ บ่มีหมู่กินสิเลยพี่น้องกันมีหมู่กินก็สิญาติกันกินเนาะ ญาติกันกินก็สิแซ่บเด้ ข่อยคำหนึ่งเจ้าคำหนึ่งสินะ ก็สิแซ่บ แต่อยู่บ้านเมืองนี่ต้องทำใจ ทำใจจ้ะ เผ็ดๆอ่ะ ดำดำ มันเป็นตับเลยพี่น้องเนาะมันตับกับดำ ลืมบอกพี่น้องว่าไปไปบ้าน ข่อยไปกินนั่นนั่นพี่น้อง ข่อยไปกินตำถาดแต่บ่เคยกินจักเทื่อ ข่อยไปกินตำถาดมันใส่หยังบุ ใส่หลาย ใส่เอ่อหมูย่อ ใส่หอยเชอรี่ ใส่อู้สารพัด แล้วก็ใส่ถาดหน่อยๆซ้ำเนี่ยซ้ำซ้ำจานข่อยเนาะเนี่ยซ้ำจานข่อยเนี่ยแหละ เขาว่าตำถาดเนาะแต่ก็เขาว่าถาดก็ว่าถาดน้ำเขา ใส่หลายอย่างมีไข่ต้มน้ำ โอ้ยอย่างมาตำสารพัดสารเพกัน สารพัดสารเพเลย แซ่บได้เลยพี่น้องใส่กระแซ่บ คนกินอยู่ร้านเป็นหลายหลาย แล้วเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นมันเนาะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือมีตำถาดเนี่ยนะ เผ็ด เผ็ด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  บ่ไหว เหนียวนะ กากหมูก็ได้ คันมีหมูก็สิหมดแล้วล่ะปะนี่ เผ็ดพี่น้อง จังไหนก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่ มากินตำบักแตง ตำซั่วบักแตงใส่ขนมเส้นแล้วก็ หม่ำหม่ำตับอีหยังเนี่ยนะพี่น้องบ่ได้หมูก็บอกได้เด้อ นี่แหละเขาจำบ่ได้ ดำๆนี่แหละแซ่บอยู่ <coughs> แซ่บ นั่นแหละจังไดก็ขอบคุณเลยนะพี่น้องเนาะ อันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า โอเคจ้าสวัสดีค่ะ เผ็ดแห้ง